ขนาดนี้มานานมากอะดูแบบเราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
กับแฟชั่นโชว์วันนี้ล่ะคะ
ก็ตื่นเต้นครับผมก็ ไม่ได้ไปมาตั้งนานแล้วเนาะคือแบบไม่ได้แต่งตัวนานมากแล้วด้วย
วันนี้ก็เลยเตรียมเลย
ก็ เลยทำเยอะหน่อยวันนี้
วันนี้เลยมาลุคใหม่เลย
ใช่แล้วก็ เราก็รู้สึกว่าก็ดีนะประเทศไทยได้เป็นเกียรติในการเป็นเหมือนเป็นสถานที่ได้ host แฟชั่นโชว์ซึ่งถือว่าเหมือนเป็น status หนึ่งของเมืองไทยว่าเราเป็น landmark ทางด้านแฟชั่นกันใน
ใช่ใช่
region ของเราก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมาก
เป็นไงบ้างคะกับลุควันนี้ของตัวเอง
ๆครับ
ลุควันนี้
เรามันสายแฟร์อยู่แล้วเนาะ
วันนี้เรา ก็มาแบบว่าเต็มที่
เออจัดเต็มนะ
มันไม่ได้แต่งมานานด้วยแหละแล้วก็ชุดมันก็มาเป็นแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเราก็อยากให้เกียรติกับดีไซเนอร์ที่เขาเพิ่งเสียไปเนาะอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างคอลเลกชันนี้ก็เป็นเรื่องความฝันเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโอเคได้มาใช้จินตนาการกันแล้วกันแต่งให้มัน เยอะที่สุดที่จะเป็นไปได้
อันนี้ create
อันนี้เราดีไซน์เองเลยเหรอ
ก็คือเขาก็มีทางทีมของ
คอนเซ็ปต์
LV เนาะเขาก็ดูชุดมาให้เราก็โอเคเอามาประยุกต์ต่อเอามา apply ต่อว่าแบบโอเคทีมของเราทำอะไรได้บ้าง
อืม
ก็เข้ากับตัวเองอยู่
ก็พยายามทำให้มันเป็นเหมือนตัวเองให้ได้มากที่สุดใช่ ครับ
จะมีแบบไปดูแฟชั่นโชว์อะไรเมืองนอกมากขึ้นไหมคะหลังจากนี้ประเทศเปิด
ก็เพิ่งได้เดินทางบ้างครับก็ไม่ค่อยชินเหมือนกันครับแบบงงๆเหมือนกันก็คงมีบินไปบ้างครับหลัง
นี่มีได้บินออกไปต่างประเทศบ้างแล้ว
เพิ่งไปมาครับไป
งานรับปริญญาเนาะ
ก่อนนี้ไปอยู่อเมริกามาครับแล้วก็
อังกฤษ
ไปอังกฤษมาครับไปฝรั่งเศส
อ่าก็คือหลายประเทศเลยเหมือนกัน
ก็รอบเดียวไปมันรอบเดียวแล้วกัน
ไอ้โอ้ไม่
อ่า เป็นไงคะช่วงที่ผ่านมาเหมือนพี่ก็หายไปเลยเหมือนกันเนาะ
คือว่า
ก็ช่วงที่ผ่านมาเราก็เป็นงานถ่ายเยอะอะครับก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีภาพยนตร์ออกมา2เรื่องเนาะมี ใจฟูสตอรี่มีอีกเรื่องนึงกับทาง GDH เนาะก็คิดว่าปีนี้น่าจะได้ดูกันทั้ง2เรื่องแล้วก็ยังมีโปรเจกต์อื่นที่ถ่ายยังไม่เสร็จอีกนะครับมีทั้งซีรีส์มีทั้งละครอีกคือแบบว่าช่วงที่ผ่านมาก็คือ
ไม่ได้ออกหน้า
แต่ก็ทำงานอยู่กับมันตลอด
ใช่อย่างเดียวเลยใช่ครับ
แต่ลุคก็แบบเหมือนตัว บึกขึ้นเหมือนกันนะ
ก็ออกกำลังกายเยอะมากช่วงที่ผ่านมาก็แบบ พอมีเวลาว่างเยอะแหละเราก็แบบวิ่งเยอะยกเวทเยอะ
ตั้งใจฟิตให้มันใหญ่ขึ้นอีก
ก็พยายามแต่ยากเหมือนกันนะกว่าจะขึ้นเนี่ยก็กินเยอะอยู่
ขึ้นมาเท่าไหร่คะ
นิดเดียวเลยครับมันขึ้นมามัน2-3 โล
เป็นเพราะอะไร
แต่เราอยากได้มากกว่านั้นเราอยากได้มากกว่านั้น
แต่ว่ามันตัวหนาขึ้นเหมือนกันนะ
ใช่คือพอไปเมืองนอกมาตอนเราไปเจอแบบฝรั่งเราก็รู้สึกว่าเราดูเป็น
ตัวเล็กเลย
ตัวเล็กมาก
ตัวน้อย
งั้นเพิ่มแล้วกันวะ
แต่ไม่ได้แบบว่ามีโปรเจกต์เพื่องานหรืออะไรอย่างงี้เพื่อตัวเอง
ก็เพื่อตัวเองล้วนๆเลยผมว่าแบบก็เดี๋ยวนี้นักแสดงมันเหมือนนักกีฬามากขึ้นอ่ะผมว่านะคือเหมือนแบบว่ามันไม่มีเวลาได้พักอ่ะคือเหมือนกับว่าพอถ่ายจบปุ๊บต้องเริ่มเรื่องต่อไปเลยเราก็ต้องดูแลร่างกายให้เราพร้อมที่สุด
ถึงใจเป็น
happy ไหมคะช่วงนี้
ก็ดีนะก็ happy ดีก็ทำงานเจอคนเยอะแยะ ใช่มีเวลาอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ happy
เจอหัวใจ
กับหัวใจกับเรื่องราวที่ผ่านมา
ครับ เก็บไว้ถามรอบหน้าไหมล่ะ เดี๋ยวพวกพี่เบื่อไง เดี๋ยวแบบพอตอบปุ๊บงานหน้าก็ไม่เจอกันแล้ว มันก็แบบ
จำหน้าพวกพี่ไว้จำหน้าพวกพี่ไว้
กลัวแบบ เดี๋ยวไม่มาอย่างเงี้ยแล้วเหงาอย่างเงี้ย
นิดนึงนิดนึงนิดนึงหลายคนก็อยากรู้ว่ามันดู
ครับ
อยากรู้เกิดอะไรขึ้น
เงียบๆไป
เออมันเงียบหายไปนาน
ก็ตามอัตภาพอ่ะก็
ยังไงมา
ลดสถานะแล้วเหรอ
เราก็ว่างแบบของเราเนี่ยแหละ
งั้นโสดแล้วสิถ้าอย่างนั้นน่ะโสดแล้วเหรอพี่
โสดแล้วเหรอ
ไม่รู้คิดเอาเอง
ถ้าพี่คิดพี่คิดบอกโสดนะ
ไม่บอก แล้วแต่
พี่พีแต่ก่อนหน้านี้มันก็ยังดูหวานๆแล้วมันเกิดอะไรยังไงหลายคนเป็นห่วงมันเกิดอะไรยังไงขึ้นลูก
พี่จะได้เอาไปเขียนถูก
โอ้ยอันนี้เก็บไว้รอบหน้าดีกว่า
เอา
กักอ่ะ
กักดิ ผมแบบกลัวว่าพี่แบบไม่ตามไปเจอไง
ตาม
แล้ว
ว่างมานานหรือยังพี่
รอบนี้พีท hurt ไหมพีทแบบ
ว่างมานานแล้วยัง
hurt ไหมหรือว่าไงไหม
ก็ต้องมีแหละครับผมว่าคนเรามีความรักเวลามันไม่สมหวังมันก็รู้สึกอ่ะ ถ้าไม่เสียใจก็ไม่ใช่มนุษย์แต่ผมว่านะ
อ่า
แต่ก็ไม่ถึงกับผอมลงใช่ไหมเออจนผอมกันหรือว่า
แล้วอย่างนี้มันทำให้เรา
ไม่จะผมว่าเราไม่จำเป็นต้องทำลายร่างกายตัวเองก็ได้มั้งอ่ะนึกออกป่ะคือเราก็แบบก็ดูแลตัวเองนั่นแหละมันก็ถูกแล้ว
แต่ตอนนี้โอเคขึ้นแล้วใช่ไหม
ก็โอเคนะ
ช่วงที่ไปเที่ยวนี่ก็ไปพักใจใช่ไหมพี่
อ๋อผมไปทำงานด้วยครับ
อ๋อไปทำงานด้วย
เขาให้บินไปทำงานก็ไปครับ
พี่นึกว่าเป็นช่วงพักใจด้วย
เฮ้ยไม่จำเป็นผมว่าเราก็ดูแลตัวเองได้ดีไงเราก็ผ่านมาเยอะแล้วแหละ
น้องพี ว่างมานานหรือยัง
ว่างมานานหรือยัง
หัวใจนะ
หัวใจนะหัวใจ
มันก็ไม่เรียกว่านานมั้งไม่รู้อ่ะผมว่าแต่ เออ สักพักหนึ่งอ่ะครับประมาณครึ่งปีอ่ะ
แต่มันไม่ได้ทำให้เรากลัวเรื่องความรักใช่ไหมพอเราแบบว่าอาจจะไม่ได้สมหวังตามที่เราคิดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผมว่าผมไม่สมหวังมาหลายรอบมากแล้วนะ ผ่านมาหลายภาคหลายตอนเหลือเกินมันก็ยังเราก็ยังไปต่อเราก็ยังเชื่อแบบนั้นอยู่ว่ามันก็คงมีอะไรที่มันดีๆจากความรักมาแหละ
อย่างนี้เปิดใจแล้วหรือยังเนี่ยพูดอย่างนี้
ผมไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะผมรู้สึกว่าก็ จะเกิดก็เกิดไม่เกิดก็ไม่เกิด
แต่อย่างก่อนหน้านี้มันดูแบบ happy ทุกอย่างโอเคหมดเลยเนาะ
คนก็เลยช็อกไง
มันก็มีเรื่อง happy กับไม่ happy แต่เราก็ไม่เอามาพูดไงนึกออกป่ะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบต้องมานั่งแบบบอกว่าเอ้ยฉันไม่ happy กับเรื่องนี้นะอะไรเงี้ยมันก็มันก็ ไม่ใช่เรื่องจำเป็นต้องบอก
บอกเหตุผลกับพี่ได้
ครับ
บอกเหตุผลกับพี่ได้ยังว่าทำไมถึงได้โสด
พี่จะได้สบายใจนอนหลับ
จะดีเหรอไม่ได้หรอกเก็บไว้บ้างมีเรื่องแบบเป็นเรื่องความลับบ้างนิดหน่อย
อ่ะไม่งั้นบอกงานหน้าออกงานไหนพี่จะไปถามเหตุผล
เอางานอะไรเดี๋ยวพี่ไปถามเดี๋ยวพี่ไป
อ่ะได้
งานไหนพี่ได้
หา
มางานหน้าละกัน
งานอีเวนต์นะ
ครับ
เออ อ่ะโอเคอ่ะ
ได้เลยครับ
เอางานหน้างานไหนถามผู้จัดการเนี่ย
นี่ไม่ไหวแล้ว ขออินเสิร์ตชุด